สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาหน้าพี่อ้ายครับผมมาตามหาสมุนไพรดีรักษาเก้ารูมาต่อยครับพี่น้อง นี่ไงครับผมอยู่ต่อหน้าผมนี่เอง ดาวดึงหรือ ดองดึงนะครับแล้วแต่สถานที่ที่เพิ่นสิเอิ้นนะครับพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งกันว่าเขาเจ้าใช้อีหยังในการอ่ารักษา เอ่อเก้า รูมาต่อยนะพี่น้องยาดีแบบนี้ พลาดบ่ได้ครับผมตามไปเบิ่งเลยครับว่าเพิ่นเอาหยังใส่แน่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ต้นหน่อยดองดึงหรือดาวดึง กำลังออกดอกครับพี่น้องกำลังออกดอก ดอกน้อยๆ พูนต้นใหญ่เพิ่นพี่น้อง ออกดอกแล้วครับพี่น้องออกดอกแล้วพุ่นนะ งามงามครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง สีสลับกันครับพี่น้อง เบิ่ง ไล่เลียจากโค่นขึ้นไปปลายปลายกับสีสีสีเข้มเป็นสีแดงสีส้ม ลดหลั่นกันลงมาเป็นสีเขียวอ่อน พี่น้องโอ้ยงามอีหลีครับพี่น้องเบิ่ง นี่ดอกดาวดึงส์
จากที่เกริ่นมาตอนต้นเนาะครับพี่น้องเนาะ สิเอาส่วนใดของ เอ่อต้นดองดึงไปรักษาเก้า รูมาตอยนะครับพี่น้อง อ่าเพิ่นสิใช้เหง้าหรือว่าหัวดองดึงนี่นะครับผมหรือดาวดึงนี่ครับผม มาสกัดเอาสารนะครับผม อ่าแยก สารดีสารบ่ดีออกนะครับผมแล้วเอาส่วนที่ดีนะครับผมบ่เป็นพิษกับมนุษย์ เอาไปเฮ็ดเม็ดยานะครับผมเอาไว้รักษาโรคเกาต์รูมาตอยด์กินนะครับผมโดยการเอาเม็ดยากินเดี๋ยว ไปเบิ่งสูตรเพิ่นอีกเทื่อนึงว่ากินปริมาณเท่าใดกินนานแค่ใดนะครับพี่น้องเนาะ เราไปเบิ่งสรรพคุณส่วนอื่นข้ออื่นกันครับพี่น้องหัวดองดึงเอามาตำนะครับพี่น้องตำให้ละเอียดตำให้แหลกแล้วก็ เอาทั้งเนื้อหวานทั้งน้ำหวานครับพี่น้อง ไปทาบริเวณที่มีอาการปวดบวมโดยเฉพาะปวดนำข้อข้อเข่าข้อแขนข้อนิ้วนิ้วมือนิ้วเท้านะครับพี่น้องเนาะ อ่าเนื้อยาสิซึมเข้าไปบริเวณคอนะครับผมลดอาการ ปวด อาการบวมอาการอักเสบนะครับผมจากโรคเกาต์หรือโรคอ่าอักเสบในคอนะครับพี่น้องเนาะ นอกจากนี้แล้วเพิ่นยังใช้นะครับผมไอ้ตัวที่ เอาตำหรือฝนหัวนี่แหละครับผมเอามาตำเอาหรือเอาฝนนะครับผมเอาห่อฝน อ่าได้เนื้อเนื้อไอ้ว่านแล้วนะครับผมกระทาบริเวณแผลนะครับผม อ่าเนื้อยาน้ำยาก็สิช่วยให้แผลแห้งเร็วนะครับผม ช่วยอ่าขับดูดซับหนองออกนำนะครับผมแผลหายเร็วขึ้นนะครับพี่น้อง นอกจากนั้นแล้วก็ หัวนี่ก็เอามาฝนนะครับผม อ่าน้ำจากหัวทั้งเอ่อเนื้อว่านนะครับผมสิแก้พิษงูได้ครับพี่น้อง แก้พิษแมงต่างๆแมลงสัตว์กัดต่อยที่มีพิษบ่ว่าสิเป็นแมงงอดแมงเม่าต่อแตนขี้เข็บครับพี่น้อง ใส่ไปดูดพิษนะครับผมอ่าลดอาการปวดอาการบวมได้นะครับผมนี่คือสรรพคุณที่พี่น้องส่วนใหญ่เฮานำไปใช้นะครับผม ส่วนหัวมันนะครับผมหัวเอาเอ่อมาตำให้แหลกแล้วเอาไปผสมกับน้ำนะครับผมเอาฆ่าหนอนก็ได้ฆ่าแมลงก็ได้ครับผมบางหม่องก็เอาหัวนี่แหละครับผมไปต้มน้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปไปฉีดเป็นยาฆ่าแมลงนำหนานผักนำสวนผลไม้รากไม้เฮานะพี่น้องใช้เป็นยา กำจัดศัตรูพืชแทนสารเคมีนะครับพี่น้อง ลางหม่องเพิ่นก็เอาเบิดต้นครับพี่น้อง อ่าบ่ว่าสิเป็นรากเป็นเครือเป็นใบเป็นดอกเป็นหน่วยนะครับเอามาต้มโฮมกันเลยครับพี่น้องแล้วเราก็เอาน้ำที่ได้จากการต้มนี่แหละพี่น้อง อ่าเย็นแล้วเราก็เอา ไปทิ้งไว้นะครับผม แล้วเอาเมล็ดพันธุ์นะครับผมบ่ว่าสิเป็นกกหยังก็ตามนะครับผมเอาในมันเอาลงแช่ในน้ำที่เราต้มได้นี่ครับพี่น้องทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง ก่อนสิเอาไปปลูกเราสิได้ อ่าพันธุ์พืชใหม่ๆนะครับผมเพราะว่าสารจากต้นดองดึงนะครับหรือว่าดาวดึงส์เนี่ยสิเฮ็ดให้กลายพันธุ์นะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็คืออ่าสรรพคุณของดองดึงที่บ่าวปอมาเว้าสู่ฟังนะครับผมนอกจากนั้นแล้วเอ่อดองดึงเพิ่นยังมีสรรพคุณอย่างอื่นอีกหลายอย่างอ่าที่ใช้อ่าเป็นยากินนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่าวปอจะบ่ขอเว้าตรงส่วนนั้นนะครับเพราะว่าบ่อยากให้พี่น้องนำไปใช้เป็นแบบยากินนะครับเพราะว่าดองดึงเนี่ยมีพิษอยู่ถ้าเราเอากำจัดพิษออกบ่ได้ออกบ่เป็นออกบ่เบิดก็สิเฮ็ดให้เรามีผลเสียต่อร่างกายนะครับอ่าหลายแบบหลายขั้นนะครับพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าคลื่นไส้อาเจียนอ่ามีอาการวิงเวียนมีอาการชักจนเฮ็ดให้เสียชีวิตได้นะครับพี่น้องเนาะดังนั้นก็เลยอ่าขออนุญาตว่า เอาแต่อ่าส่วนที่มันเป็นยาใช้ภายนอกซะครับพี่น้องเนาะ อ่าสรรพคุณของดองดึงที่เป็นดอกไม้ที่ทั้งมีความสวยงามแล้วก็มีสรรพคุณแบบชั้นเลิศนะครับผมแค่เป็นยาทานี่ก็สุดยอดแล้วครับผม
เป็นจังได้นะพี่น้องได้รับชมนะครับผม สมุนไพรพิเศษนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากขึ้นแล้วครับพี่น้องจะอยู่น้ำ ที่ห่างไกลที่มัน เป็นธรรมชาติธรรมชาติอีหลีครับจังสิมี ดองดึงหรือดาวดึงนะครับผมสมุนไพรดีนะครับผมที่แต่หมอแต่พ่อแต่แม่เฮาใส่มาแต่โดนแล้วครับผม กาขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามารับชมเด้อครับพี่น้องกา ให้กำลังใจบ่าวปอนะครับโดยการกดไลค์เด้อครับพี่น้องกดไลค์บ่าวปอนะครับคลิปนี้รับชมแล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะมีของดีจากป่าจากดงจากทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากมาต้อนนะครับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมอีหยังสิเป็นอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ